สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนไปดู 4 เหตุผลทำไมต้องลงทุนใน US Stock Index Futures โอกาสลงทุนที่นักลงทุนไม่ควรพลาด จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะพาทุกคนไปดูก่อนว่าทำไมเราต้องลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา เหตุผลข้อแรกเลยคือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีสภาพคล่องที่สูงค่ะ เนื่องจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยประกอบด้วยบริษัทชั้นนำที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Apple Google Microsoft Meta หรือ Facebook และบริษัทชั้นนำอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆลองนึกบริษัทชั้นนำมาอีก 5 บริษัทสิคะ เชื่อว่า 90% อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะอาจจะอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลยก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานี้จึงมีสภาพคล่องที่สูง เพราะได้รับความนิยมอย่างมากนั่นเองค่ะตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาประกอบด้วยหลายดัชนีค่ะ โดยมี 3 ดัชนีที่สำคัญได้แก่ 1. S&P 500 2. dowjones และ 3. nasdaq โดยแต่ละดัชนีนั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ไปดูต่อกันเลยค่ะ 1. ดัชนี S&P 500 เป็นดัชนีที่สะท้อนถึงเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะประกอบด้วยบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ของแต่ละอุตสาหกรรมจำนวน 500 บริษัท โดยมีขนาดราว 80% ของมูลค่าตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมด จึงเป็นที่นิยมของนักลงทุนในตลาด และมีสภาพคล่องที่สูง และรู้ไหมคะว่าดัชนี S&P 500 นี้เป็นดัชนีที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ชอบด้วยค่ะ 2. ดัชนี dowjones ประกอบด้วยหุ้นที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ เป็นผู้นำในกลุ่มอุตสาหกรรม และเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศจำนวน 30 ตัวค่ะ มักจะเป็น lead indicator ที่ดัชนีหุ้นประเทศอื่นๆ จะเคลื่อนไหวไปตามทิศทางเดียวกับดัชนีหุ้น dowjones นี้ค่ะ 3. ดัชนี nasdaq หลักๆ ประกอบด้วยหุ้นที่เป็นบริษัท tech ขนาดใหญ่ อย่าง Apple Meta Platform หรือ Facebook Alphabet Microsoft รวมถึง Amazon ด้วยค่ะ ซึ่งการลงทุนในดัชนี nasdaq นี้ก็เปรียบเสมือนเราได้เป็นเจ้าของหุ้น tech ขนาดใหญ่ชั้นนำในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ซึ่งการลงทุนในดัชนีหุ้นมีการลงทุนได้หลายวิธีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ETF Index Fund หรือการลงทุนในสัญญา future ค่ะ ซึ่งคลิปนี้แพรจะพาทุกคนไปดูการลงทุนใน US Index Future ว่ามันดีอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลย ข้อดีหลักๆของการทำสัญญา future เลยก็คือ เรามีโอกาสทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลงเลย คือถ้าเรามองว่าตลาดเป็นขาขึ้น เราก็เปิดสถานะซื้อหรือ long ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเรามองว่าตลาดเป็นขาลง เราก็เปลี่ยนมาเปิดสถานะขายหรือ short แทนค่ะและเนื่องจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีความผันผวนที่ค่อนข้างสูง จึงเป็นโอกาสของนักลงทุนใน future ที่จะหาโอกาสทำกำไรทั้งตลาดขาขึ้นและขาลงได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ข้อดีต่อมาของการซื้อขายด้วยสัญญา futures นี้ก็คือ การใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับมูลค่าจริงของสินค้า หรือที่เราเรียกว่าค่า leverage ซึ่งแต่ละโบรกเกอร์ก็จะมีค่า leverage นี้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ โดยหนึ่งในผู้ให้บริการซื้อขาย US Index Future ที่น่าสนใจก็คือ mts Capital ค่ะ mts Capital เป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของ mts Gold แม่ทองสุข ที่เป็นโบรกเกอร์ไทยเจ้าแรก ที่ได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิกอย่างถูกต้องของ CME Group ตลาดอนุพันธ์ชั้นนำของโลก โดยการซื้อ US Index Future กับ mts มีขนาดซื้อขายสัญญาที่เล็กค่ะ โดยใช้เงินลงทุนเริ่มต้น 800 เหรียญต่อสัญญา และใช้เงินลงทุนน้อยกว่าการซื้อสินค้าจริงประมาณ 20-30 เท่า ซึ่งก็จะคิดเป็นประมาณ 3-5% ของมูลค่าของสัญญาค่ะ ข้อดีต่อมาของการซื้อขายด้วย US Stock Future นี้คือ ส่วนใหญ่จะซื้อขายได้เกือบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แม้การเทรดตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาจะเปิดในเวลากลางคืนของบ้านเรา แต่การซื้อขาย US Stock Future กับ mts นี้ เราสามารถซื้อขายได้เกือบ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ผ่านตลาด CME Group ตลาดซื้อขายสินค้าอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามการเทรดสัญญาฟิวเจอร์มีข้อควรระวังก็คือ สัญญาฟิวเจอร์มีวันหมดอายุค่ะ โดยสัญญา US Index Future ของ mts นี้จะหมดอายุรายไตรมาสค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดอื่นๆของสัญญาตามรูปเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถดูข้อมูลได้ตามนี้เลยค่ะ โดยสรุปแล้วการลงทุนใน US Index Future นี้เป็นการลงทุนหนึ่งที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะ เพราะการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีสภาพคล่องที่สูง เพราะได้รับความนิยมอย่างมาก และการซื้อด้วยสัญญาฟิวเจอร์นี้ จะทำให้เรามีโอกาสทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง ใช้เงินลงทุนที่น้อยกว่าการซื้อสินค้าจริง และเทรดได้เกือบตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีความผันผวนที่ค่อนข้างสูง ซึ่งก็เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงด้วย ดังนั้นก่อนการลงทุนเราต้องศึกษาข้อมูล มีความเข้าใจ และติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ